ไปชมบัวหลวงกันบ้างบัวเนี่ยอยู่ในน้ำจะชมใกล้ๆต้องลงเรือไปชมนะคะพาไปดูกันที่อุทยานเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะที่นี่เจ้าหน้าที่บอกว่านักท่องเที่ยวทยอยเดินทางไปชมจำนวนมากโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนค่ะ ล่องเรือชมบัวหลวงพร้อมถ่ายภาพความงดงามของบึงบัวหลวงที่ออกดอกสีชมพูตัดกับด้านหลังซึ่งเป็นเทือกเขาหินปูนตั้งเด่นตระหง่านเป็นแนวยาวค่ะเป็นกิจกรรมยอดนิยมที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะใครก็ตามมาจากกรุงเทพก็สามารถมาชมได้ที่นี่เลยนะคะหรือมาจากจังหวัดไหนๆก็มาได้คนนึงเนี่ยมาจากกรุงเทพเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่มาเที่ยวชมบึงบัวไม่น่าเชื่อจะสวยงามขนาดนี้ไหนจะวิวทิวทัศน์แล้วฉากหลังเนี่ยเป็นเทือกเขาสามร้อยยอดซึ่งมีความสำคัญทางธรรมชาตินะคะเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีเลยรวมไปถึงชาวบ้านที่มาบริการขับเรือก็จะเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของทุ่งสามร้อยยอดจะคอยชี้ให้ดูเลยว่าจุดไหนถ่ายรูปสวยเป็นพิเศษและบางทีเนี่ยเป็นตากล้องให้ด้วยค่ะ
สวยค่ะสวยแบบแปลกตามีครบเลยอะค่ะมีทั้งน้ำทั้งภูเขาแล้วก็มีวิถีชีวิตด้วยข้างหลังค่ะ
อืม เป็นครับ ประทับใจอะไรบ้างครับกับการ ชมธรรมชาติในบึงบัวในครั้งนี้ครับ
ประทับใจตั้งแต่เจ้าหน้าที่ค่ะต้อนรับดีมากตอนเข้ามาเขาก็ทักทายดีปีใหม่อะนะคะ
อืม
แล้วก็เข้ามาก็คุณลุงก็ให้ความรู้ดีค่ะแล้วก็ที่จริงก็คือพื้นที่สวยมากสวยแบบก็งงไปเลยว่าเออเราอยู่ได้ไงทำไมยังเพิ่งมาครั้งแรกอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือสวยจริงๆดอกบัวก็ช่วงนี้ก็เยอะอยู่ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณเชอสารบอกว่าถ้าเกิดจะดูพญาเสือโคร่งต้องเช็คเวลา
ครับ อา ใช่
ดูบัวหลวงก็เช็คเหมือนกันนะนะคะทางหัวหน้าหน่วยศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวสามร้อยยอดค่ะบอกว่าจากนี้ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่ยังคงออกดอกสีชมพูบานสะพรั่งอยู่แต่ละชุดพอบัวหลวงบานแล้วจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นก็โรยไปแล้วชุดใหม่ก็มาแทนที่ซึ่งใครก็ตามที่มาแล้วนะคะสามารถใช้บริการเรือนำเที่ยวของชุมชนหมู่บ้านโรงเจเขามีให้บริการสิบห้าลำลำหนึ่งเนี่ยนั่งได้
อ๋อ
สี่ถึงห้า คนค่ะ
นี้คนก็จะเยอะครับ โดยเฉพาะวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง
อืม
สองวันนี้ก็จำนวนคนที่มาเที่ยวก็พันกว่าคนนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็จะชอบมาเดินสะพาน ชมบนสะพานนี้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนั่งเรือออกไปด้านนอก ชมวิวด้านนอก ครับ เพราะว่าเรา
ไปชม ด้านนอกก็คือตรงไหน
เอ่อ ด้านนอกก็คือด้านใน เพราะว่าบึงบัวจะมีสองที่ครับคือด้านบนสะพานกับด้านในบึงครับ
ครับ อืม
ระหว่างที่ล่องเรือชมบัวหลวงนะคะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยออกเรือนำหน้า แล้วก็ตระเวนดูแลความเรียบร้อย คอยให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาค่ะ และกำชับเลยว่าเรือทุกลำเนี่ยจะต้องให้นักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อชูชีพ ถ้าหากถ่ายรูปเสร็จแล้วต้องสวมกลับทันทีนะคะ ชาวบ้านที่มาให้บริการนำเที่ยวคุณสมคิดพึ่งภักดีเล่าให้ฟังแบบนี้ บอกว่าช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยโอ้มีรายได้จากการให้บริการเนี่ยวันหนึ่งนะคะพันกว่าบาทค่ะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงวันหยุดและเทศกาลต่างๆ เท่านั้นถ้าเป็นวันธรรมดานักท่องเที่ยวก็อาจจะน้อยหน่อย ก็หลายคนลงเรือแล้วก็จะให้คำแนะนำนะคะ ว่ามุมไหนถ่ายสวยมุมไหนฉากหลังดีนะคะก็จะให้บริการเพื่อให้นักท่องเที่ยวประทับใจทุกครั้งที่มาเที่ยวชมศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวค่ะ
ครับซึ่งชาวบ้านบางคนนอกจากให้บริการเรือท่องเที่ยวแล้วนะครับยังให้บริการเรื่องของการทำอาหารด้วยเขาจะ
ใช่
อืม
พาไปหารากต้นธูปฤาษี
อ้อ
อืม
เออเพิ่งรู้เหมือนกันว่ากินได้นะ
ครับ
คือดึงขึ้นมาเนี่ยเอารากข้างข้างใต้เนี่ยไปทำอาหาร
อ๋อ ค่ะ
รับประทานกันบางคนก็จะเล่าถึงที่มาของเขาสามร้อยยอดเนี่ยจริงๆผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีเรื่องเล่ามาว่ามีเรือสำเภาเคยมาที่นี่
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเรือล่มแล้วคนบนเรือเนี่ยนะครับได้ว่ายไปที่เขาลูกเนี่ย
อืม
อืม
สามร้อยคน
อ๋
ครับ
เออก็คือรอดสามร้อยคนก็
อ ค่ะ
เลยมีการเรียกกันว่าเขาสามร้อยรอดแต่ว่าพอผ่านไป
สาม
อ้อ
ผ่อนไป
อ๋อ
ชื่อมันก็เลยอาจจะเพี้ยนเป็นเขาสามร้อย
มันก็เพี้ยน
อ๋อดิฉันก็คิดว่าสามร้อยคนเนี้ยยอดเยี่ยม
ยอด เอ
เออ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อนะครับอ่าก็ไปท่องเที่ยวท้องถิ่นแบบนี้อาจจะได้ถึงเรื่องประวัติที่มาของสถานที่ท่องเที่ยวกลับมาด้วยนะครับ
เออ ครับ
ค่ะ